นี่ครับ แก๊งนางฟ้า ชื่อหยัง ชื่อแก๊ง ชื่อทีม
บ่มี
หมู่เดียว
แม่น
หมู่เดียว สหายหมายซับ
ได้ฉายาว่า
สี่สหายหมายซับ แม่นหยังเกาะ สี่สหายขายบ่ออก โสดเบิดบ่ อ๋อ ผู้ใดตั้งให้สี่สหายขายบ่ออกนี่ เอ้า
ผู้นี้ตื้อ
ว่า สบายดีทุกคน น้องๆ มาซื้อน้ำ ซื้อขนมอยู่นี่ อยู่ ม.ใดกันแล้วนี่
ม.4
ม.4 แม่น ม.4 ก็คือ ม.ต้น ปีสุดท้ายแล้ว
แม่น
อ๋อ อยู่ห้องเดียวกันเบิด ม.4 มีจักห้อง
สอง
อันนี้ 4 หยัง
4-1
4-1 อันนี้น้องหยัง รอบนะ เฮาเห็นถ่ายอยู่นะ ยังบ่ได้ถามชื่อ
ชื่อเหมยลี่
น้องเหมยลี่
แม่น
เหมยลี่ ม.4/1 อันนี้เด้
ชื่อจี้
น้องเจ้
ชื่อแพรวา
แพรวา แล้วก็ชื่อนี่ อันนั้นเจ้าของกระต่าย แม่นเหรอ ขายกระต่าย มีผู้ใดอุดหนุนหมู่หรือยัง
บ่มีไผเลี้ยงกระต่าย
อ๋อ ยังบ่มีไผเลี้ยง ขายให้หมู่ไหม อ๋อ มาแจก มาแจก
ได้อันนี้
เออ นี่ครับ แก๊งนางฟ้า ชื่อหยัง ชื่อแก๊ง ชื่อทีม
บ่มี
หมู่เดียว
แม่น
หมู่เดียว สหายหมายซับ
ได้ฉายาว่า
สี่สหายหมายซับ แม่นหยังเกาะ สี่สหายขายบ่ออก โสดเบิดบ่
โสด
อ๋อ ผู้ใดตั้งให้สี่สหายขายบ่ออกนี่ เอ้า
ผู้นี้ตื้อ
ว่ามื้อหน้ากันย่างไปสี่คนนี่บ่
มื้อนั้นย่างไป
เป็นนักเรียนใหม่
อ๋อ เจ้าเป็นนักเรียนใหม่มาใหม่ อ๋อ เพิ่งย้ายมาปีนี้บ่
โดย
ย้ายมาแต่ไส
แต่นครหลวง
นครหลวงเวียงจันทน์พู้น
โดย
อ๋อ ย้ายมานำพ่อแม่บ่ พ่อแม่มาเฮ็ดเวียกอยู่นี่บ่
โดย มาอยู่นี่
มาอยู่นี่เลย อ๋อ เพิ่นมุ่งมาปีแรก
โดย
เออ ทุกคน อันนี้คือน้องที่เฮาเคยถามตอนนั้นน่ะ ถาม จักถามหยังจำบ่ได้แล้ว
ม.3 ใช่บ่
เออ ปีที่แล้ว อ๋อ เจ้าเลยแล่นหนีเหรอ อ๋อ บัดนี้ปีนี้เราบ่อายเจ้า ปีนี้เนาะ ปีนี้เป็นสาวแล้ว
มีหมู่หลายคนเด้
เออ บัดนี้บ่ต้องอายเด้อ ปีละเทื่อเฮากลับมาหา บ่แม่น มาเกือบคู่เดือนอยู่ แต่ว่าบ่ได้แวะ เพราะว่ามันปิดเทอม มันเพิ่งเปิดเทอมเดือนนี้ ปีนี้เนาะ อ๋อ ทุกคน เบิ่งเลย อยู่หน้าโรงเรียน ไปเฮียนบ่ บัดนี้ ซื้อแล้วบ่ โอเค บ๊ายบาย นี่ทุกคน แก๊งสาวๆ เนี่ยหน้าโรงเรียน โอ้ เนี่ย คนดังบ่เนี่ย เคย จำบ่ได้ <laughs> เออ เขาจำได้เบิด ไปโรงเรียนแล้ว <laughs>